เกมในครึ่งเวลาหลังครับกลับมาทำการแข่งขันกันต่อในครึ่งเวลาแรกก็อย่างที่ได้เห็นกันไปเป็นทางด้านแทงแรงๆครับตามหลังอยู่1-4ครับ โอ้โห ลองสองไกลลูกนี้ก็ไม่แม่นอีกครับ ต้องบอกว่าในครึ่งเวลาแรกครับชัยปัญญาครับ4ประตูที่พวกเขาได้เนี่ย3ประตูเนี่ยเกมสวนกลับครับ แต่ก็ต้องชมครับว่าวันนี้ความคมมีเยอะจริงๆครับ ก่อนหน้านี้ทำการแข่งขันมา2แมตช์แพ้ทั้ง2เกมก็จริงครับแต่ว่าเกมนี้ น่าโอกาสใกล้เคียงกับคำว่า3คะแนนครับ น่าจะใกล้ที่สุดใน3เกมแล้วสำหรับที่พวกเขาทำการแข่งขันกันมาครับ แต่ก็ยังไม่แน่ครับวันนี้เนี่ยยัง วัดกันไม่ได้ครับเนื่องจากเวลาในครึ่งเวลาหลังยังเหลือเต็มๆครับเพราะฉะนั้นก็ ยังต้องมาลุ้นกันต่ออีก20 นาที เปิดมาเสา2โมงตั้งกลับมาแล้วปืนบอลเล่หักข้อกลับมาจังหวะนี้ยังได้ครับเก็บได้ทางซ้าย โต๊ดโอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายครับ เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ยังเป็นเตะมุมครับโต๊ดเปิดมาเสา2โอ้ปล่อยบอลตกแล้วก็ไม่ทันแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่เล่น Facebook ยังไงก็เข้าไปติดตามตารางคะแนนครับแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันครับ ที่สำคัญโดยเฉพาะไฮไลท์ครับทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันครับเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook ครับ SEVENSOC Division League ครับ add ไปแล้วก็คลิกมาเป็นเพื่อนกับเราได้ครับ กลับมาชมเกมกันต่อ แล้วจังหวะนี้ดูว่าทำชิ่ง 1-2 กันแล้วจังหวะสุดท้ายบังให้ผู้สาประตูยังออกมารับได้ดีจังหวะนี้แทงแรงๆ ให้ขึ้นมาทางซ้ายเร็วเลยครับโต๊ดไหลมาสุดเส้นจังหวะนี้สิบ ย้อนมาโต๊ดยิงหักข้อจังหวะ2ทันแลบแล้วออกข้างครับ อยากคงได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวา แทงแรงๆปืดโหม่งมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูว่าบอลผูกขีดอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วเตะเคลียร์ทิ้งขึ้นหน้ามาได้ครับ บอลตกหนึ่งจังหวะแล้วโหม่งทิ้งออกข้างไปเลยครับ ทุ่มเร็วเลยครับทูน โอ้โหลองสองไกลลูกนี้ก็ ถือว่าวันนี้ทำได้ดีครับยืนเป็นมิดฟิลด์ให้กับทางด้านชัยปัญญาทูน จ่ายมาติดนิดนึงปื๊ดกระดกต่อ กองหน้าเข้าไม่ถึงครับแล้วตัดสินใจเตะออกข้างยอมเสียไปลูกทุ่มครับ ย้อนกลับมาแล้วเปลี่ยนแกนออกมาซ้ายครับโต๊ดปังแล้วยิงลูกนี้รับได้แล้วเข้าซองครับจังหวะแรกรับไม่ติดมือครับ เปิดทิ้งยาวขึ้นมาโอ้แล้ว ยังเป็นบอลของทางด้านแทงแรงๆครับ โต๊ดจ่ายมาที่ว่างจังหวะนี้แล้วตรงกลางปื๊ดโอ้โหเนี่ยเท้าไปโอ้เท้าซ้ายกับเท้าขวาไปทะเลาะกันนิดนึงครับ โอ้แล้วจังหวะสุดท้ายโกออกมาแล้วเตะทิ้งออกข้างไปได้แม่ผู้สาวตูยังอ่านจังหวะได้ดีเยอะจังหวะนี้แทงแรงๆ โอ้ถ้าไม่ออกมางานเข้าเลยครับหลุดมา2คนครับเมื่อสักครู่ ถือว่าเกมของชัยปัญญาอันตรายเหลือเกินครับโดยเฉพาะเกม counter attack แบบนี้ครับ โอ้ทุ่มลึกมาแม่ผู้สาวตูยัง นี่ครับยังปัดทิ้งได้ปลายมือเลยครับต้องบอกอย่างนั้นครับ คือกระดกต่อมาสารมงต่อแล้วสิทธิ์ดูว่าตรงกลางทางซ้ายมีเพื่อนมาคลองอยู่ยังคลองบอลอยู่จังหวะนี้ขึ้นมาซ้ายสุดแล้วหักข้อกลับมาตรงกลางอ้าวกลับแล้ว โดนเข้าจากด้านหลังครับเราผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ โอ้จังหวะสักครู่นอกกรอบเขตโทษครับโดนสะกิดจากด้านหลังแล้วก็เสียเป็นฟรีคิกระยะค่อนข้างจะใกล้ครับ เราดูฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้าน แทงแรงๆครับอยู่ที่บอลในวงสารครับเท้าซ้ายครับเดี๋ยวต้องดูครับ ยิงมาแล้วโอ้โหเนี่ยยิงยัดปัดทิ้งได้ครับผู้สาตู หนึ่งยิงหนึ่งผ่านเข้ามาหน้าปากประตูเลยครับ แต่มุมเล่นสั้นครับโต๊ด ยิงยัดโอ้โหเสาแรกครับ โอ้ยิงมาที่เสาสองครับเมื่อสักครู่ครับเสาสองครับเสียสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้โหโต๊ดยิงลูกนี้สุดสวยจริงครับแม่ยิง ทางด้านซ้ายครับโอ้โหมาเข้ามุมทางด้านขวามือครับเสาสองครับเต็มๆครับ มาแล้วครับประตูที่สองของพวกเขาครับ เปิดเปลี่ยนแกนข้าง มาทางขวา เอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ปัดได้ปลายมือจังหวะสองปืนเตะแล้วฉลับออกหลังโอ้โหจังหวะมันทุกเกือบอีกแล้วครับ แทงแรงๆสกัดกันไม่ดีครับกองหลังเมื่อสักครู่ เตะทิ้งออกมา แล้ว โอ้โหเนี่ยพยายามไปบังครับเกือบจะเสียเหมือนกันครับชัยปัญญายังแก้ได้ดีเอ้าแล้วบิ๊กจังหวะนี้แตะบอลยาวนิดนึงจูน เปิดเสียแกนออกมาซ้ายครับ กระดกต่อขึ้นหน้าโมงแล้วจังหวะนี้ยังเป็นบอลของแทงแรงๆครับ โต๊ด ตรงกลางมีสันครับประคองอยู่ขวาขึ้นมาสิตั้งป้อมแล้วยิงฉลับทางขวามีเพื่อนอยู่ครับปืนให้มาแล้วโอ้โหนี่ยังสกัดได้นิดนึงครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับแทงแรงๆครับ ยกมาสาวสองปุ่งเต็มๆแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่เอาจนได้ครับแทงแรงๆครับ ไล่มาแล้วเป็น3-4ครับโอ้ได้2ประตูติดต่อกันเลยครับในช่วงเวลาหลัง โอ้โหสักครู่เป็น10ครับ โอ้โหมงเต็มๆเลยครับเข้าเสาสองอีกแล้วครับแม่ โอ้ชัยปัญญาเนี่ยช็อตไปดื้อๆเลยครับเพื่อนร่วมทีมตอนนี้ต้องกระตุ้นกันหน่อยแล้วครับ จะกลับมาได้หรือเปล่าครับปืนตั้งป้องแล้วยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ เล่นสั้นเลยจังหวะนี้ชัยปัญญาเข้ม ทิ้งยาไม้หมิงหม่งได้ครับเปิดตรงกลางสัน เปิดฉลับนิดนึงจังหวะสองโอ้โหแทงแรงๆเลี้ยงบอลหลุดออกข้างไปเองครับ อยากได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มเร็วแล้วชัยปัญญาเปิดฉลับยังเป็นบอลชัยปัญญาอ้าวแล้วจ่ายมาไม่ดีจังหวะนี้หลบเข้าซ้ายแล้ว โอ้โหดูครับยังไม่ผ่านครับทางบอลยังดีครับแม่ช่วยสกัดไม่ได้โต๊ด ให้มาตรงกลางจะดีต่อไม่ผ่านบอลยังผูกขีดอยู่ครับสกัดทิ้งขึ้นมายังเป็นบอลของแทงแรงๆครับ สารแล้วโอ้จังหวะนี้เข้าด้านล่างครับ เสียเป็นลูกตั้งเตะครับแล้วเล่นสั้นเลยครับโต๊ดปั่นโค้งลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ตั้งเตะเล่น สั้นครับออกมาทางด้านขวาชัยปัญญาตั้งป้อมแล้วให้มาตรงกลาง จะแตะหลบ2คนจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อแล้วเนี่ยครับพอจังหวะต่อไปได้ไม่ได้เปรียบก็เลยกลับมาให้ฟาวในจังหวะแรกครับ กลายเป็นลูกฟรีคิกครับ เอาละชัยปัญญาจะได้รู้จักลูกฟรีคิกบ้างครับ ระยะก็ค่อนข้างไกลนิดนึงครับ แต่เดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะนี้อยู่ที่บอลเป็นทูนครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดใต้ปลายมือนิดเดียวครับ ยิงได้ดีแล้วก็ต้องชมผู้รักษาประตูครับยังเซฟได้ดีเหมือนกันครับ ยังเป็นเตะมุมของชัยปัญญาครับทางด้านซ้ายยกมาตรงกลางเตะติดจังหวะแรกทูนยิงยัดอีกทีก็ฉลับออกหลังครับ เกมใกล้จะผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังมาแล้วครับ สกอร์ยังเป็นทางด้านแทงแรงๆครับที่ตามหลังอยู่3-4ตอนนี้เปิดมาเสา2ไม่มีใครครับ จะเป็นบอลทุ่มเลยครับของทางด้านแทงแรงๆครับ ทุ่มสั้นๆครับโต๊ด มองไกลแล้วทิ้งบอลยาวขึ้นหน้าครับเป้าหมายที่10ครับหนิงปั๊มบอลกันแล้วเก็บได้ครับจังหวะนี้ให้มาตรงกลางยังสกัดทิ้งออกมาได้ครับเจอคุมติดเลยครับ โอ้ปืน บอกให้เพื่อนเนี่ยขึ้นไปนิดนึงครับเก็บได้แล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ จังหวะนี้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาเท่านั้นครับ จะมีการเปลี่ยนตัวใครจะออกครับให้สัญญาณเพื่อนเลยแล้วตอนนี้เป็นแทงแรงๆครับ น่าจะต้องมีการขยับตำแหน่งครับ คนที่จะลงมาเป็นอีทครับ ตำแหน่งก็คือมิดฟิลด์ครับ สายทะลุช่องมาสารเอาแล้วจะสวนกลับแล้วสิทธิ์จังหวะนี้หลบเข้าซ้ายแล้วโยกเข้าขวาอีกทีหนึ่งดูว่าเพื่อนยังให้กันโอ้โหแล้วไม่จ่ายติดจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มกันด้านขวาอีกครั้งหนึ่งครับ ทุ่มลึกมาอ้าวแล้วเตะโอ้โหโดนบางไปหน่อยครับอีท แล้วจะสวนกลับหลุดขึ้นมาทางซ้ายโอ้ชัยปัญญาสองคนครับจังหวะนี้ทูนให้มาแล้วจับจังหวะแรก ทูนยิงแล้วโอ้โหจังหวะนี้ติดเซฟแต่ทิ้งออกมาโอ้โหเป็นทางด้านแทงแรงๆจะสวนกลับแล้วตรงกลางสิทธิ์ตั้งป้อมแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะสุดท้าย เป็นแค่ลูกตั้งเตะขึ้นมาจากฝ่าประตูของชัยปัญญาเท่านั้นครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับสำหรับ แทงแรงๆจะถอดเอาปืนออกมาครับ ขึ้นมาซ้ายวิทย์เอาเปิดมาลูกนี้โอ้โหมองไม่ถึงอีกครับแม่จังหวะนี้ น้ำหนักเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วแต่ว่า โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นครับเทคตัว โอ้ถ้าเทคได้สูงกว่านี้สักนิดหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเลยจังหวะสักครู่ ทุ่มสั้นเลยครับโต๊ดโอ้โหจ่ายหักข้อมาลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนครับ วิทย์ เปิดยาวขึ้นหน้ามาก็โอ้ไม่มีใครครับ ไหลมาซ้ายโต๊ด มองไกลแล้วชี้เปลี่ยนแกลูกนี้ไม่ดีครับแต่ว่ายังเก็บบอลได้ตรงกลางอีทไหลมาทางขวาไม่ทันครับ โอ้จังหวะสุดท้ายก็ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ แทงแรงๆทุ่มมาสิบ จะไหลต่อให้เพื่อนลูกนี้ก็เป็นเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ
พีคเอาน้ำให้บอยแพ็คนึง
ทุ่มลึกมาโหม่งทิ้งออกมาได้เข้ม จังหวะสองจะสวนกลับอ้าวแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูครับน้ำหนัก นิดเดียวครับ แล้วตัดบอลกลับมาได้แทงแรงๆอีทเล่น 1-2 เอาโต๊ะทางด้านซ้ายครับ ให้มาแล้วก็โอ้โหเนี่ยเจ้าตัวมองไม่เห็นครับเพื่อนไม่ได้ให้เสียงครับ โอ้ชัยปัญญามาจากด้านหลังครับฉกบอลจากเท้าเลยครับ วิทย์เปิดโอ้โหเปลี่ยนแกลูกนี้ไม่มีใครเลยครับโต๊ะดักบอลได้แล้วตาป้อมเปิดลึกมาโอ้โหไปคนละทางอีกครับแม่ เพื่อนเดี๋ยววิ่งตัดเข้าในไปแล้วครับ จ่ายมาลูกนี้ก็กลายเป็นย้อนหลังยังได้อยู่ทางซ้ายโต๊ะให้มาตรงกลางสารจับบอลแรกไม่ดีแล้วอีท แต่งเข้าขวาแล้วล็อกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ดูครับยังให้ไม่ได้ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับกองหลัง อีท เปิดฉลับแล้วโหม่งชงไม่มีใครอีกครับทางขวา โอ้เตะทิ้งมาก็มาเข้าทางของแทงแรงๆอีกครั้งหนึ่งครับดูครับเดินเกมบุกหนักเลยครับ5 นาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาหลัง เปิดอ้าวแล้วตรงกลางโล่งครับอีฟตั้งโล่งจริงฉลับบล็อก สิบโหม่งกลับมาสารตั้งแล้ว จ่ายลูกนี้โอ้โหไปซัดกันเองครับ แล้วจะถอดไทยออกครับให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ คนที่จะลงมาเนี่ยเป็น เฟิร์สครับ ถอดเอาโต๊ะออกมาครับ โอ้ยังเป็นชัยปัญญาที่ยังนำอยู่4-3ครับโอ้ให้ไม่ดีอีกแล้วจ่ายมาตรงกลาง ยิงแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับมีโอกาสอีกแล้วครับ ทิ้งบอลยาวมายังหม่งทิ้งออกมาได้ครับแทงแรงๆจังหวะ2ยังเก็บได้ครับทางขวา อีทย้อนออกมาสัน ให้ขึ้นมาไม่มีใครครับแค่หม่งทิ้งออกมาได้ เสาสองยังเป็นแทงแรงแล้วกระโดดมาทางขวาอีทยิงแล้วโอ้โหจังหวะสองยิงซ้ำอีกทีก็ตรงตัวผู้สองตัวอีกครับโอ้โหสองจังหวะซ้ำซ้อนครับ โอ้เป็น super save เลยจังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางขวา เตะไม่ถึงอีกครับแล้วจะสวนกลับมาจังหวะนี้ให้ชันแลบนิดนึงครับ วัน ให้มาตรงกลางจังหวะนี้ยังทำที่ 1-2 กันแล้วจังหวะท้ายไปทางซ้ายสุดยิงยัดมาครับเสาแรกปัดทิ้งออกหลังครับ ยังเป็นเตะมุมครับ ทางด้านซ้ายของชัยปัญญาครับ เวลาเหลืออีกประมาณ3 นาทีเศษๆเท่านั้นครับเกมในครึ่งเวลาหลัง เตะมุมจังหวะนี้ชิปมาตรงกลางโอ้เราขึ้น2 คนเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่มา2 คนครับวันกับเข้มครับ เทค2 คนแล้วเป็นวันครับลูกนี้แม่ ถือว่าทรงผมอาจจะช่วยด้วยครับจังหวะจะพูดถึงก่อนแล้วมง ตูมเดียวเข้าไปเลยครับแม่ โอ้โหวันนี้สร้างความกดดันให้กับกองหลังของทางด้านแทงแรงๆได้พอสมควรเลยครับวัน ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้จังหวะเซตพีซเมื่อสักครู่ครับเตะมุมเข้ามาประกบกันไม่ดีแล้วแทงแรงๆโอ้โหพลาดเลยครับจังหวะนี้ เอาแล้วโหม่งตั้งลูกนี้ตรงกลางจับบอลแรกไม่ดีปั๊มกันแล้วจังหวะสอง กลับทิ้งออกมาครับกรรมการน่าจะเป่าว่าออกข้างไปก่อนแล้ว
งงไปด้วยงงไป
แล้วกระโดดข้ามมาจังหวะนี้แล้วจังหวะสองโอ้โหดูครับ กรรมการให้เล่นต่อครับ เปิดข้ามมาจังหวะนี้ไม่มีใครอีกครับ เล่นเร็วเลยครับแทงแรงๆล็อกขึ้นมาเองทางขวา สัน บังอยู่แล้วจังหวะสองให้ทะลุช่องก็ไม่ได้อีกครับวันนี้ ดูเหมือนจะยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับในแนวรุกของทางด้านแทงแรงๆครับ เป็นลูกตั้งเตะแล้วดูครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาลูกนี้โหม่งตั้งกลับมาได้ครับตรงกลางยังเป็นของชัยปัญญาทูล ยิงโอ้โหวอลเล่ลูกนี้ก็ บอลเฉียวเสาอีกครับ ไหลขึ้นมาทางซ้ายครับแทงแรงๆตั้งป้อมแล้วเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวา เล่นกันสั้นๆแล้วสัน ข้ามมาทางซ้ายครับเปิด หลบเข้าในแล้วจ่ายติดฉลับนิดนึงครับผู้เล่นของชัยปัญญาแล้วจะสวนกลับโอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจเปิดเข้ามาก็ไม่มีใครครับ ครึ่งเวลาหลังครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเท่านั้นครับ โอ้โหแล้วหลบมาไม่มีใครเลยครับดักบอลกลับมาได้ครับแทงแรงๆจะสวนกลับครับขึ้นมาทางซ้ายครับปื๊ด โอ้โหจ่ายลูกนี้ก็ไม่แม่นอีกครับ จ่ายทะลุช่องมาสวยครับชัยปัญญาหลุดขึ้นมาขวา ทูล ย้อนกลับมาแล้วยิงโอ้โหยังเป็น super save ครับผู้รักษาประตู ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับลูกนี้ ยังได้เป็นเตะมุมแล้วสำหรับชัยปัญญา เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับอีกแค่1 นาทีครับในช่วงทดเวลาโอ้แล้วโหม่งอีกแล้วครับลูกนี้ โอ้โห กลายเป็นทีมที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีไปเลยครับชัยปัญญา อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ
เล่นเล่นหลังไม่เตะนะ
สารวันนี้ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์เลยครับปกติเนี่ยเล่นเป็นวิงแบ็กทางด้านซ้ายครับ วันนี้มีการสลับตำแหน่งกันหลายจุดครับสำหรับแทงแรงๆแล้วก็ดูเหมือนว่าอะไรก็ยังไม่ลงตัว เอาย้อนกลับมาไม่ดีอีกแล้วจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายก็ไม่ตรงกรอบตรงกลางมีเพื่อนรออยู่ โอ้โหนี่โอกาสของ นี่ครับชัยปัญญาดักได้อีกแล้วครับ ชูนให้มาซ้ายแล้ววัดขวาสุดโล่งๆแล้ว1-1หลบแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับความนิ่งครับ ลูกนี้ต้องยอมเลยครับจ่ายกันไม่ดีครับลูกนี้แทงแรงๆนี่ครับ โอ้โหวันนี้ดูเหมือนว่า2มิดฟิลด์ของทางด้านแทงแรงๆครับตรงกลางครับสันกับอีทเนี่ยจะเป็นรองทางด้าน ทำเกม ได้ไม่ประติดประต่อเท่าไหร่ครับโอ้เป็นรองทางด้านชัยปัญญาแผงมิดฟิลด์ครับแล้วเนี่ยทำให้เกมในกองหน้าก็บอลมันมาไม่ถึงครับ โอ้โหเนี่ยอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว กลายเป็น6-3ไปแล้วครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ถือว่า ชัยปัญญาโอ้เริ่มต้นเกมได้ดีแล้วก็ ปิดเกมได้ครับช่วงท้ายเกมก็ได้ไปอีก2ลูกครับ วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นทั้งสองทีมเลยครับทั้งชัยปัญญาแล้วก็ทั้ง แทงแรงๆครับวันนี้ จังหวะหนักในเกมจังหวะกระทบกระทั่งกันก็มีค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วครับยังไงเนี่ยเดินจับไม้จับมือครับ โอ้ยังไงต้องขอขอบคุณอีกครั้งนึงครับทั้งผู้เล่นของแทงแรงๆครับแล้วก็ ชัยปัญญาครับแต่ว่า